สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้หนูต้องรีบไประบายสีอันนั้นอีก
อะไรคะ ระบายสีอะไร
ระบายสีที่มันยาวๆแหม
อะไรล่ะ
ที่มันยาวๆที่ป้าบอกว่าเอาไปให้ป้า
หรอ
มันร้อนมากวาดก็สบายดีเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยของด้านดีกว่า
ป้าละใส่กล้องหลังก็บ่ได้ น้องนาริตาน่ารักขอบคุณเสียเกียวครับได้10 บาทป้าแจ๋วถูกหวยถูกอยุจ้าแต่บ่ถูกหลาย ถูกยายทวด ยายทวดกลับประมาณสิ้นเดือนค่ะ กลับประมาณสิ้นเดือนนะคะ ป้าจะหนีหนูไปไหนนาริตาเอ่ย <laughs> ป้าไม่ได้หนีไปไหนหรอกค่ะ แม่ตื่นมาเห็นโพสต์แต่ไม่ได้ซื้อค่ะว่าสัน ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจกับคนที่ถูกหวยด้วยนะคะ เด็กๆจะไปเที่ยวคงดีใจเลย นาริตาผมสวยมากแม่จ้ะ ป้าคือหิวนอนตะเวนใช่ปะ
ก็มานอน
หืม
ก็มานอนก็มานอน
ค่ะค่ะ
หนูไปเอาหมอนให้ป้าก่อน
เจ้าน้อยกับเสียป่าว่าสายไฟอยู่ใส่ลูกเห็นบ่
แล้วไปแอนเนี่ยไปแอนดูอยู่เลย
สายไฟอยู่ไหนคะมาเก็บนะ เดี๋ยวเวลาช้ามันไม่เห็นอะไรนะลูกนะ
ไหน
สายไฟหนูอยู่ไหนอะ
มันมีก้นซึ่งกว่านี่
มีจะอยู่ใส่อะไรเย็น อยู่หันละ
มันเป็นก้นซึ่งพลาสติกบ่หรือไง
ก็เป็นอันสแตนเลสเขาให้กินสุกี้ก็ได้ ดีอยู่เด้บ่ได้แพงเนี่ยนะ
เอากินซุกี้อันนี้มันก็จะกินซุกี้เลย
เจ้าก็ต้มได้เดี๋ยวมาต้มได้หรอมาแรง
อ๋อมันเป็นหูเป็นซึ่งอยู่เนี่ย
บ่มันทางล่างมันมีเตานะมันมีถาดน้ำแหม
โอ้แอม เป็นตาสัตว์
สวัสดี 1,100 ท่านด้วยนะคะ เด็กๆน่ารักมากขอบคุณค่ะ ลูกเขาสอบจะหลังลุง ไปไหม น้องเกียวอยู่ข้างในค่ะ น้องเกียวกินมัมมัมอยู่ ยายได้ยินป้าแจ๋วพูดว่าน้องเกียวละเมอแต่15อันไม่ได้ซื้อว่าสัน ป้าแจ๋วบอกงวดหน้าด้วยนะเห็นแต่ลืมซื้อ น่ารักมากจ้ะในตาโตเกียว
ป้าเดี๋ยวหนูไปเอาหมอนให้ป้านอนนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ป้าแจ๋วแข็งแรงดีแล้วเหรอคะ แข็งแรงแหละพี่น้องกัน ไปขูดมดลูกกับบ่เจ็บได้ล่ะ ไปขูดมดลูกก็บ่เจ็บซื่อๆอยู่ เปิดโทรศัพท์รู้แต่เช้าค่ะ แต่อั้นเลยซื้อ52 53อดเลย อันแข็งแรงดีอยู่จ้า บ่เจ็บบ่หยัง แต่ว่าตอนนี้ก็คลำกินอยู่ก็ทันได้เคยเห็น ก็บ่ทันได้เคยกินอัน บ่ได้ซื้อเลยป้า
ป้ามานอน
อะไรลูก
ป้ามานอนนะ
โอ้ยป้าคุยกับ FC อยู่ค่ะ
ป้ามา
มึงพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาให้ป้านอน
ป้า
โอ้ย รองเท้าก็หามาให้ป้าใส่เพราะว่าป้าใส่รองเท้าลุงว่าซั่น
อันนี้มันเก่าแล้วป้า
หืม
อันมันเก่าละ
ค่ะค่ะโอ้ย คือสิสำบายให้นอนร้านหาหมองมาให้นอนหน้าบ้านค่ะค่ะ
เย็นก็เย็นนะป้าตรงนี้
บอก FC สิอากาศเป็นยังไงอากาศหนาวไหมคะ
ไม่หนาวค่ะแต่อากาศดีมากเลยแต่อากาศน่าจะ พอดีก็ได้นะคะ
ค่ะ ถือกอยู่จ้า
ก็จะเย็น ป้าเห็นไหมเย็นลมมาเลยนะ
หนูชอบไหมล่ะ
เย็นจังเลยอ่ะ
พี่น้องเมืองหลังเขาสวยบ่เมืองนั้นน่ะนาริตาเป็นสาวแล้วเด้ ยิ้มสวยสิ
แต่สิมามาสิมามาสิมามา ป้าดูนี่นะ
ป้าแจ๋วหน้าตาสดชื่นขึ้นนะคะ
ป้าดูนี่ ป้าดูนี่นะ
ค่ะ
ป้าเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย
หุบปาก
ไม่ใช่เพลงสีมาบอยสีจะสีมามาสีมามาสีมามา
<laughs>
ตาตาจะชูสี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 มามา
FC ว่านาริตาสวยจังเลยค่ะ
สีสี มาสี
ขอบคุณ FC ก่อน
มาสีมามา
ขอบคุณค่ะ
ป้ามานอนสิ
โอ้ย เอาใจป้าเก่งค่ะ FC ว่ะ
ป้านอนสิ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูดูแลรองเท้าให้ป้าเอง
<laughs> ค่ะ น่ารักจังหลานสาวขอบคุณค่ะ นาริตาน่ารักเชียว พี่น้องนอนอยู่หน้าบ้านได้เลย
ป้าโทรศัพท์
อะไรคะ
มาพาหนู ป้าห่มป้าห่ม
เอานี่แหละค่ะไม่ห่มค่ะ ป้าร้อน ป้าร้อน
ป้า ป้าไหน
น้องเกียวโอนค่าขนมให้น้องเกียวด้วยขอบคุณค่ะ พี่น้องอัน FC โอนมาให้โตเกียวหลายพันอยู่เด้อ FC น่ะ เพิ่นโอนมาให้โตเกียว F ชุดแล้วก็ซื้อขนมซื้อนมมาสั่นเดี๋ยว พรุ่งนี้จะไปซื้อนมให้สองเต้าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำไมไม่บอกหนูด้วยอ่ะ
อ๋อ FC ก็โอนมาให้นาริตาด้วยค่ะ โอนด้วยกันกับน้องเกียวค่ะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อนมกันนะคะ
ไม่ได้
ขอบคุณ FC ด้วยค่ะ
ไม่ ให้น้องไปซื้อนมหรอกหนูจะซื้อนมคนเดียวเลยป้าพาหนูป้าพาหนูไปช้อปปิ้งนะ
ค่ะ
เราไม่ให้น้องไปด้วยหรอก
ให้น้องไปด้วยสงสารน้องลูก
ไม่ ถ้าน้องไปน้องจะร้องไห้ถ้าน้องไปน้องจะได้เล่นเครื่องเล่นแล้วน้องก็จะไม่ยอมกลับ
เหรอ
หนูก็จะยอมกลับหนูก็ต้องปวดหัวกับน้องเจ้าแม่น้องแปลไปเลย
<laughs> ทำไมล่ะคะ
งอน
ทำไมล่ะคะ
งอน
งอนเหรอ
โอ้โหโอ้โห
นอนชมดาว FC วะ นี่แต่จะนอนชมดาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณดาว131ดวงด้วยนะคะ
ค่ะ จะมานอนดูพลุที่คนกำลังทำค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมานอนดูสบายสบาย
ค่ะ
คิดถึงแฟน
<laughs> โอ้ยสามีแฟนคิดถึงนะแฟนว่า <laughs> ตายละหลานสาวข่อย จะนอนกับโทษคลิปหาแฟนผ่าน
คะ
โทษคลิปหัว สวัสดีค่ะ พี่น้องอ่านคอมเมนต์ก่อน FC ว่าขอเพลงนาริตาหน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพลงอะไรคะ FC ขอเพลงอะไรนะ เพลงเจมิ่งเจมิ่งอะไรนะ
กะบอกไม่อายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไว้วัน ชีวิต ก็เริ่มไว้วัน มีแรงใจ
ไม่นี่บ่
อะไรอยู่แต่หนู พี่ผัวแล้ว มันเป็นเม่นแม่ ที่อยาก ให้ เขามีน้ำตา
หนูป้าอยากฟังเพลงหนูไม่รู้เร็ว
หนูไม่รู้ เจ้าของเก่าเขาอ่ะตายไปแล้ว
ค่ะ
ตาย ไปตั้งนานแล้ว
ค่ะ
โหดีโหดีโดดี แต่สีไปมีเจ้าของ แต่โทษที่จะที่ได้เพราะ
คนหล่อไปกินนมค่ะ
กระเป๋ารักมันโสดจริงๆหนูไม่รู้ เขามีแฟนมันมายืนนิดหนึ่งหนูไม่รู้อะจริงจริง แต่ก็มียอดที่คอยห่วงโทษดีโทษดีโทษดี ที่คนมีคู่ควง โทษดี เขา ว่างเลยเย็นในโลก
ก็สิว่าขอเพลงจือบอจือบอ จือบอ
ขึ้นแล้วว่าคนอื่นไอ้เจ้าของน้ำดอกนางตรงเอาไปตรงไหนก็อาจ ผิดไม่เองข้างเดียว ถ้ เคยจะส่งตาหวานว่า จะเป็นเรื่องเห็นเขาเก็บเอาไว้เด้อไปก่อนจะหนัง งาม ไปมอน ใจ เป็นจึงได้ใจที่หนึ่งเขาเปิดโอ้ฟังไปแต่หัวใจ โตให้แค่ที่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหล สานคอ แต่เป็นคนแพ้ตั้งแต่กันที่ฝันให้เป็นคนหนักเป็นใช้ฝันโยกแล้วเอาหาพอจะเด็ดมาอีตั้งนานนะเอาห่างเดียวรู้สึกจะเอาใจแบบเจ็บที่ก็ไปบอกเพียงบอกแล้วว่าเลี้ยวพอรถไป มันบอกเลียบอกเจ้าของคำเดียว จือบอก
เอามาแล้วครู
จือบอกจือบอกหัวเสีย อ้ามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอก
เยี่ยม โอเค number one ขอเพลงหมาแลกคุ
อะไรนะใจคนเดินเห็นคลัง
เออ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 
ใจคนเดินจะเห็นคลังสมาแหละ
คุ
ใส่คำดูถูก คนที่ยา
อาย
ดูได้ไหมมาไพ่หักหูไอ้เก่งนี่เรือเหยียบใจ อบน้อง
พ่อสิแตกตายย้อนคำอายตัว
แต่ ไม่อาย กลัว ทางที่ทุ่มเท
ไป
ไป ขอไทยทั้งโล
ก่อนไปทั้งโลก
ก คืออายเล่น
สกปรก
คนเสีย
ชอบทำร้ายไก่ แอบให้เขายึดพื้นที่ใจ
ใจแอบทางล้างว่าใจหลายวัน แอบรู้น้องเป็นอีหยังเอวหัวใจอา
แอบให้เขา
ผลสุดท้ายน้องเป็นได้ให้มา แลก
คุ
เปียอักหูไอเอามันมาหาแอบหัว
ใจ
นะตัวดิ
ค้าง
ให้หันฟังน้อง
ไม่ ว่าน้องเป็นไผ
มันน้องเป็นไง น้อง
น้องเป็นผู้ใด
ได้ใจของ
ในใจของอาย
อาย ว่าน้องเป็นไผว่าน้องเป็นผู้ใด ได้ใจของอา
อาย
ย อายอาย
อาย เอาเพลงแต้นตอดแต้นตอด
อาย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 
เอาแต้นตอด
อายอาย อายอยู่ไหนอายอยู่ไหนไม่เห็นนี่ยะ
ไม่เห็นมาเลย
ไอ้ค นอะไรไม่มีรูปมาดูไลฟ์สดเราไม่ได้เลยนะ ไม่ได้
FC ค่ะกรุณาใส่รูปโปรไฟล์ด้วยนะคะถ้างั้นลิตาจะว่าเป็นโจรนะคะ
ใช่แล้วคะ
ถ้าใครไม่มีรูปมาดูลิตาไลฟ์สด FC ว่าเป็นโจรเลยเพิ่นว่า น้องเกียวกินหม่ำๆอยู่ในบ้านค่ะยายทวดกับป้าแอนค่ะป้ากับนาริตาอยู่หน้าบ้านค่ะนอนเล่นค่ะ
นอนจริงๆนะคะเนี่ย
นอนจริงๆนะคะดูสิพี่น้อง หน้าบ้านจริงๆค่ะ นอนชมดาว ชมวิวหน้าบ้านรถ ผ่านไปผ่านมาป้าหลานคือเก่งแถบป้าแจ๋วว่าสันลูกแม่แพรวตัวจริงนาริตาเก่งมากเลยขอบคุณค่ะ ไหนขอดาวสิ FC ส่งดาวให้หรือยัง
ป้าดูอะไรแบบเนี้ย
ดูท้องฟ้า
ให้ FC
โอ้ยกล่องปลามันอันนี้ลูกกล่องป้าแตก ไม่ลองเบิ่ง กล่องหลังแตก นอนชมดาว นอนชม เมฆท้องฟ้า นี่หลังคาบ้านหลังคาบ้านค่ะ
แม่
โอ้
หลังค่ะ
นี่ พี่ตารักป้าไหมคะ
ผมหนูไม่หมดเลย
พี่ตารักป้าไหมคะ
นะคะโอ๊ยยุงไหม
ไม่มียุงลูกมีแต่แมลงแมลงหวี แมงมีเริ่มออกแล้ว โอ้ขั้นดัง
ป้าจะเกาไหม
ป้าคัน
ป้าอยากแคะนะอย่ามาเป็นเรื่องนะหนู
ค่ะลูก
ป้า เมื่อก่อน ตอนเด็กๆป้าชอบแคะแล้วมันก็เลือดไหลเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ป้าแคะไหม
ไม่แค่ค่ะลูก โอ้ยอยากกินต้มข้าวโพดเด้
บอกไม่ให้กินหรอกเพราะว่ามันหอมเหมือนแบบ ที่หนูแบบบอกว่า มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็น
แม่นเหม็นเหรอคะตอนนี้อยู่บ้านหินเหล็กไฟค่ะอยู่เริงนกทาค่ะวันที่5เราก็จะกลับ รังสิตแล้วนะคะเพราะว่านาริตาเปิดเทอมแล้วค่ะ เปิดเทอมวันที่7ค่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
อีก3วันลูกเราก็จะกลับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าเอารถไปล้าง
หนูพอดีเลยหนูคิดถึง พอดีเลยหนูคิดถึง
คิดถึงค่ะคะ
ไทเลอร์
โอเค คิดฮอดหมู่แล้วอยากไปโรงเรียนแล้ว
พอดีหนูคิดถึงกิริตี้เอาเพราะว่า ตอนที่เป็นคริสต์มาสกิริตี้เล่นกับมาดิตาสนุกมาก
ค่ะ
แล้วทีนี้ลิปมันออกก็เลยแบบ มาเติมลิป
เป็นสาวหลายลูกเอ้ย
MR
พี่น้องหลานเขาเป็นสาวคักละ จะเป็นสาวแต่ถึงดอกเลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นสาวแล้วจะมากัน เป็นสาวเปิ้นเวิน อยากให้ซ้ำนี่เนาะบ่อยากให้ใหญ่
ไม่ได้ ถ้าตอนโตนะ ถ้าตอนโตนะหนูจะไปหาเพื่อนได้จริงเลย
หรอ โอเคค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ย ไปได้บ่พร้อม
<laughs> ตอนเด็กๆไปได้ปลอมๆตอนใหญ่ๆตัวมาหนูจะไปจริงๆเพิ่นว่า เป็นสาวหลาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ